มึงนะ เอ็งจะแทงให้คนหนึ่งไอ้บ้าขากันพ่อ
เกิกไว้เจอกันนะ
ไปเจอกัน
เฮ้ยมึงอย่าลืมกูนะเว้ยเกิก สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนเราจะหาวิธีกันได้แล้วนะ เราจะใช้ไม้แหลมนะครับเสียบเข้าที่ทวารของมันนะครับไอ้ปอบนี่นะ เพราะว่าเราไม่มีวิธีไหนที่จะทำอะไรมันได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีดแหลมคมแค่ไหนนะครับก็ทำอะไรมันไม่ได้จริงๆนี่คือวิธีเก่าโบราณโบราณนะ
เฮ้ย ขัดขืน
อย่าขัดขืน
ครับที่เขาทำกันนะ
อย่าขัดขืน
เขาทำกันประมาณนี้นะ
อย่าขัดขืน
เออ
อย่าขัดขืน
เออ
อย่า
ไอ้เกิกบอกว่าหลังจากที่มัน
อย่าขัดขืน
ปิดฉากมันได้แล้วนะครับ ไอ้เกิกจะเอาร่างมันนะครับไปอธิบายให้ชาวบ้านฟังนะว่า
แทงไม่เข้าเลยลุง
ไม่เข้าก็ต้องเข้า
อ้า
เอาจัดเลยทุกคน
อ้า อ้า
นี่
ไหน แทงไม่เข้ากูแทงเองเฮ้ย
อยู่เฉย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพวกเรานะครับจะทำกันยังไงนะครับ จะปิดฉากมันได้หรือไม่นะครับแล้วก็ไอ้เกิกเนี่ยจะเอาไปบอกเรื่องราวเหล่านี้นะครับให้ชาวบ้านฟังเนี่ยสำเร็จหรือเปล่านะครับต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึง
เฮ้ยอย่าขัดขืน เฮ้ยมึงขัดขืนเหรอ ฮะ ฮะ ฮะ
ทำไมผมไม่ฝากกูเลยวะ มึงไปมันจะง่ายไปสิ
เพราะยังมึงต้องทรมานก่อนตายเว้ย
ช้าๆคนแบบมึงเนี่ย
เอาไหม
ลุกขึ้นเร็ว เฮ้ย อาขามันดิ
ขามึงวิ่งไหมขามึง
เฮ้ยขัดขืนทำไม
ขัดขืนนั่นเองไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เป็นมุมที่ดี
มุมนี้ไม่
เฮ้ย
ไม่ลุงแทงไม่เข้าสักที ตูนมึงนี่เหนียวจริงนะ ฮะ ตูนมึงนี่เหนียวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าสวยๆดิ
ไอ้เกลิก มึงไม่เคยเห็นเหรอคนที่มันเป็นแบบเนี้ยมึงต้องทำพิธีก่อน จะไอเนี้ย
ใช่เหรอ
ลุง ผมว่าต้องทำพิธีอะไรก่อนเปล่า ไม่ไม่อย่างนั้นมันแทงไม่เข้านะ
เฮ้ย ข่มตัวมัน เดี๋ยวลุงจะบอกเอง ให้มันนอนลง
นอน
แล้วหน้าชนกันไม่ใช่อย่างนั้น
น่าสนใจยังไงอ่ะ
เอ็งคล่อมตัวมัน
ย่าขอมตัวมัน
แล้วหน้าเอ็งหันไปมองกับหน้ามัน ไม่ใช่ เฮ้ย เร็วกูฟาดทั้งสองเลยเร็ว
ไม่ไม่ไม่ไอ้เกิกมึงพลิกหน้ามันให้ให้หันหน้าขึ้นมา
นี่เอ็งพลิกหน้ามัน แล้วนั่งคล่อมอย่างนี้เนี่ย เอออย่างนั้นแหละ แล้วคล่อมตัว คล่อมตัว อย่าเมิน
ไอ้หนึ่งลุง
เร็วเร็วเอ้ย เอ้ยอย่างนั้นแหละ
มาเดี๋ยวเราทำพิธีกันดีกว่าไหมลุง
เออสวดมนต์ สวด
ทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องไปช่วยพวกเขาทำพิธีนะครับเราดูว่าผมจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ นะไอ้ปอบนี่มัน ตายยากตายเย็นจริงๆนะครับ มันโคตรปอบนะครับโคตรปอบของแท้นะครับ
เอาดินที่อยู่ตรงพื้น
เอ้ย
กรอกเข้าปากมัน
เอ้ย อ้าว
ก็เข้าปากมันใช่ไหม
เออ นั่นแหละ จะได้รู้ไปเลยว่าเหนียวหรือไม่เหนียว นั่นแหละ
จะแดกซะ แดกซะ มึงแดกซะดิ มึงแดกจะทำให้มึงแดก มันไม่แดกกันดิลุง ต้องเอาวิธีไหน
เอ้ย ยังไงลุงเข้าไหม
เข้า เข้าที่เนี่ยจะสุดลำแล้วเนี่ย ไม่เข้านะ
เจ็บไหมเห็นไหม เจ็บใช่ไหม
จุบบอ
จบไหม
จุบบออายฮ่าฮ่าฮ่า ว้า จุบบออาย
เฮ้ย มึงจะทำไม ตอนมึงทำคนอื่นไม่เห็นไงเลย
ดู
ทำพิธีสวดมนต์กันนะ
เอ็งลองดมดูดิ
ไม่เอาอะเดี๋ยวติดเชื้ออีก
เอาเอาไปดม
เอาไง
หมดสภาพเลยเว้ย
เอาไงดีอะ
เฮ้ย เอ็งจะเอาไงกับศพมัน
ลากมันไปก่อนไหม แล้วเผาเผาทิ้ง
เฮ้ย
ได้แต่ตาม
มึงอย่าลืม ตอนนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านมึงเกลียดมึงอยู่นะไอ้เกิด
เออนั่นสิ ข้าลืมหนึ่งหนึ่ง เรื่องนี้ไปเลย
มึงจะทำไงให้ชาวบ้านไม่ต้องเกลียดมึงให้รู้ความจริง
ข้าต้องขอใจ ที่เองเตือนสติข้า เข้าใจมาก
ไม่เป็นไรเว้ย
ข้าต้องเอาไง
มาเพื่อช่วยมึงอยู่แล้วเกิด
ให้ พ่อข้าแม่ข้าและชาวบ้านทุกคนเป็นพยาน ว่าข้าทำเรื่องนี้สำเร็จสำเร็จแล้ว
ถ้าพ่อแม่มึงรู้อ่ะเขาจะเลิกเกลียดมึงทันที
ใช่
แล้วก็
เอาศพมันกลับไปให้พ่อแม่เอ็งดู
ข้าขอขอบคุณใจด้วยนะ
ชาวบ้าน มึงต้องให้ชาวบ้านเขารู้ด้วยนะเว้ยเกิด ว่ามึงอ่ะไม่ได้เป็นคนเล่นของหรือว่าอะไร
ใช่ ข้าจะได้อิสระ
มึงโดนมันทำร้ายมึงต้องเอาร่างมันไปด้วย
ไปแล้วข้าคงต้องไปแล้วแหละ
เอาเอ็งเอาไม้นี่ไปไหม ของที่ระลึก
ข้าไม่ต้องการ ลุงเอาไปเลย
เอาไปติดตัวเองด้วยเอาไป
ผมไม่เอาลุงอย่าบังคับกันสิ
แล้วมีดผมอ่ะ
เดี๋ยวจะลุงชัย
เฮ้ย เอ็งเก็บไปไหน
ลุงชัยใช้เมื่อกี้วางไว้ตรงโน้น
เจอละ
ข้าต้องข้าไปแล้วล่ะ
ไอ้ตุ่มมันเริ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ยมึงทำวิธีอะไรหน่อยปะ เกิด มึงจะเอาร่างไปง่ายๆกูบอกเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงจะพาหมู่บ้านซวยนะ บอกมึง
เราลองทำมันนี้ก่อนไหมหรือเอาไปอย่างนี้ได้เลย
ทำก่อน
ทำพิธีกรรมอะไรสักหน่อยไหม
อ๋อ ถ้าทำได้ก็ดี
มันทำได้อยู่แล้ว
ทำเร็วทำเถอะ
ถ้าทำไม่เก่งเลย ถ้าไม่มีวิชาคมแก่กล้าขนาดนั้น นี่ได้ใช่
เอ็งอย่างนั้นแหละ
มึงต้องทำพิธีกรรมเรียก วิญญาณอะไรของมันกลับไปด้วยนะ แล้วก็เผาไปพร้อมร่างของมันเลย ไอ้เกิร์ก
ว่าไง
มึงจะเอายังไงกับร่างมันดีมันยังตายไม่ดีนะเว้ย
ข้าจะแบกไป
จะแบกกลับไปที่หมู่บ้านของเองใช่ไหม
ใช่ครับลุง
เนี่ยโคตรผีปอบ
ยังไงเองทำก่อน
ข้าจะขอสะกดวิญญาณมันก่อน เขาสะกดวิญญาณมันแล้ว เขาต้องบอกมันไป
เอาไปเลย มึงแบกไหวหรือเปล่า
ข้าแบกไว้ลุงช่วยข้าแบกหน่อยสิ ศพนี่
เอ้ยขามันขยับอยู่ไอ้เกิกมึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
เห็นแต่ข้าสะกดมันไว้ยังอยู่
เอ้ย ไม้อะลุง ไม้อยู่ไหนลุง เอาไม้ไปด้วย
ไปแล้วล่ะ
รอเสียบทวารมัน
ขอขอบคุณเองมากเลย
ไปข้างหน้านู้นอีกหน่อยไปเกิกแบกไปข้างหน้า เดี๋ยวเอ็งเสียบตูดมันอีกทีหนึ่ง กูคิดว่ามันยังตายไม่ดีว่ะเกิก
เสียบตูดคาไม้เลยไปล่ะ
ฮะ
เสียบตูดคา ไม้เลยล่ะ
ก็ดีนะมันยังตายไม่ดีเมื่อกี้เห็นขามันขยับอยู่ ก่อนเสียบมึงกูว่ามึงต้องทำพิธีอะไรสักอย่าง
เอาทำไม่ดีนี่จริงไหม
สักทีเถอะ ไม่งั้นมันไม่เป็นไรหรอก
จัดการเองเลย
ช่วงนี้มันผอมซีดลงเยอะนะ โอ้
มันพร้อมลงไปเยอะมาก
เหมือนของเข้าตัวมันกูว่าก่อนที่มันจะมาเป็นแบบนี้มันน่าจะทรมานหนักเหมือนกันนะ
อืม ไง
ไอ้เกิกมึงต้องทำพิธีอะไรก่อน มึงจะเสียบเข้าทวารมันอ่ะไม่งั้นมันไม่เป็นไรหรอก
ที่บ้านข้ากับบ้านเองมันไม่เหมือนกันนะสิ
มึงจัดการเลย
พิธีอะไรก็ได้อ่ะที่มึงคิดว่ามันทำแล้วมันสำเร็จอ่ะ
ได้ ถ้าเป็นวิธีกับบ้านข้า
เดี๋ยวมันจะไม่ตายสักที
ถ้าเป็นวิธีบ้านข้า ต้องปลุกเสกอักขระไม้นี้ก่อน
เออทำเถอะเชื่อลุง
ท่านปลุกเสกยัง แล้วเสียมันไป
แล้วมึงทำพิธีก่อนสิ ไม่งั้นมันไม่ตายนะเว้ย
ต้องเสียบไม้นี่ทิ้งเอาไว้ และสวด
มึงไม่เห็นแล้วมันยังขยับอยู่อ่ะ
อืม เสียบคาไว้อย่างนี้
อย่ายุ่งกับกู อย่าจะไปวิลำเลย ไปวิลำเลย
มาสุดๆไม่ได้แล้ว
เข้าไหม
ตายซะดิเขา ตายซะมึง ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วสิท่าน
ไหนลองเปิดดูข้างล่างมันดิ
แล้วก็ดำเปลี่ยนเลย ตัวมันดำมาก
แสดงว่าตายแล้ว
ชาผมมันก็ดำเหลือเกินเนี่ย
เลือดออกหรือเปล่า ดูดิ
เลือดมันเป็นสีดำ
แสดงว่าตายแล้ว
ยังไงเกิกมึงทำพิธีเอากลับไปในหมู่บ้านมึงไหม
แบกกลับไปเลย
ข้าทำพิธีแบกก่อน แล้วค่อยแบกไป ถ้าแบกขึ้นสีลงมาของข้าจะเสื่อม นี่มันตายแล้ว มันยังมีเสียงได้เหรอวะ เป็น คนแรกกูเจอได้แปลกที่สุด
เออรีบๆเถอะ
ไอ้บ้ามันไม่ใช่คนมึงก็รู้อยู่มันเป็นผี เออครั้งหนึ่งมันเคยเป็นคนกูก็พอเชื่ออยู่หรอก
ข้าทำเสร็จแล้ว ถึงเวลาเราต้องจากกันแล้วสินะ
อ่ะเดี๋ยว ทักทายสักหน่อยเลยก็ ก่อนจากไป
วันนี้
ถ้าสำเร็จยังไงมึงอย่าลืมกลับมาหากูนะ
ถึงแม้เราไม่จากกัน กันตลอด
มึงอย่าลืมกลับมาหากูนะไอ้เกิก
ไม่มีวันลืมหรอก
แล้วมึงจะลืมลุงชัยไหม
ไม่มีวันลืม รอวันที่ข้าได้เป็นพระราชา
นี่ไอ้เขียวตัวนี้
ข้าจะกลับมา
เออพูดตอนนี้แล้วจะพูดก็พูดเร็ว
รอให้ข้าเป็นพระราชา ข้าจะเอาขบวน ตนขบวนมารับพวกเอง
ครับ ครับผม รู้เรื่องครับ
ผมจะพาลุงชัยไปกินข้าว
โอเคครับ
จะไม่ให้ลุงลำบากต่อไป
ครับผม
ถ้าลุงไม่มาพระราชวังหรือที่บ้านมัน ผมพูดจริงๆ
ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับ
ในโอกาสนี้ผมขอกราบก่อนล่ะ
แบกมันกลับไปเถอะเก็บไว้ที่นี่ก่อน หนักดินเปล่าๆ
ลุงทำอะไรเนี่ย ลุงบ้าเปล่า
ไอ้เกลิกมึงยกไหวเหรอให้กูช่วยไหม
ให้ลุงมาช่วยแบบประคองทำไมก็อย่างนี้
อ่ะประคองข้างใน
ลุงนี้ผมไปไหนเดียวล่ะ
เดี๋ยวผมช่วยประคอง
มึงนะ เอ็งประคองให้ผมหนึ่งไอ้บ้าขาก่อนพ่อ แค่นี้นะ
ไอ้เกิดแรงเยอะจังวะ เกิกไว้เจอกันนะ
ไปเจอกัน
เฮ้ยมึงอย่าลืมกูนะเว้ยเกิก ไอ้เกิก
ว่าไง
ถ้าสำเร็จยังไงมึงอย่าลืมมาหากูนะเว้ย ไป ไปเถอะ ทุกคนไอ้เกิกไปแล้วนะครับดูครับ โอ้มันเดินไปแล้ว โอ้ยหายวับไปเลยว่ะลุง
หายไปแล้วมันน่าจะกลับบ้านมันไปแล้ว
โคตรเจ๋งอะ
ว่าแต่ใครมาฟันอะไรตรงนี้วะ
อะไรลุง
รอยฟันนี่เพียบเลยเนี่ย
คนมาทำไร่หรือเปล่า มีคนจะมาทำไร่หรือเปล่าลุง
อาจจะเป็นไม่ได้
ที่เดินหายวับไปเลย แต่จะเข้าไปทักทายก่อนกลับ มันหายวับไปเลยนะลุง
เออ ไวนะ
ไวดิ ไวมากเลยครับลุง คือมันหายวับไปเลยนะลุง
ไวไวไว
แล้วมันสำเร็จผมก็ดีใจกับมันละ แล้วลุงคิดว่ามันกลับไปแล้วคนจะเชื่อมันไหม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วมันถือศพไปกลับไปสักขนาดนั้น
แต่คนก็ยังคิดว่ามันเป็นผีนะไอ้เกิกอะ
ของพวกนี้มันต้องพิสูจน์กัน
ไม่คนก็ยังคิดว่ามันเป็นผีนะไอ้เกิกอะลุง
เดี๋ยวทุกคนก็ต่างรู้ความจริงแหละ
ความจริงจะกระจ่างใช่ไหมลุง
ใช่
ก็ดี เอาไงลุงเดี๋ยวเรากลับกันยัง
กลับกันแล้วเลยมั้ง กลับกันเถอะ หมดหน้าที่เราสองคนแล้ว
มีเธอหมดแล้วลุง มีดผมไม่ได้เรื่องเลย ลุงมีหินรับมีดไหม
ถึงมีก็รับไม่ได้แล้วไอ้เล่มนี้เนี่ย
ผมได้ดิลุงทำไมยังไม่ได้ เหล็ก
รับแล้วก็ฟันมาก็เป็นเหมือนเดิม มันเอาไปฟันอะไรวะเนี่ยเหมือนฟันหินเลยนะ
ผมไปฟันในปอบเนี่ยแหละ
ใช่เหรอ
อืมฟันจนทื่อหมดเลยเนี่ย คนเล่นของอะลุงมันน่าจะเข้าใจอยู่ ไปเหลือเราไปกันก่อนเถอะลุง ลุงก็น่าจะรู้นะคนเล่นของเป็นยังไง
โล โอ้ย
ไอ้เกริกมันก็ต้องมาหาพวกผมเองนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะทุกคนนะว่าไอ้เกริกมันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ มันบอกว่าไหนที่มันสำเร็จแล้วมันจะมารับพวกผมนะครับ แล้วก็ให้พวกผมเนี่ยอยู่กินอย่างสบายนะครับ เห็นว่าอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะสำเร็จอะไรหรือเปล่านะทุกคน ก็ต้องตั้ง รอดูกันไปอ่ะแหละนะครับ อ่า ลุง ล่ำลาคนดูหน่อยไหม
ก็ทุกคน ไว้เจอกัน คลิปหน้าแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาดูพวกผมสองคนกันนะครับ
ใช่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งจะถึงสงกรานต์แล้วเที่ยวให้มีความสุขนะครับ ทุกคน
ใช่ ลุงก็รู้นะว่าสงกรานต์เป็นยังไงผมก็ให้ลุงดูคลิปดูอะไรบ้างนะครับทุกคนนะ ก็ลุงบอกว่า ตามนั้นแหละทุกคนเที่ยวให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ทุกการเดินทางนะครับนะขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยกัน ครับโอเค เดี๋ยวผมเองก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับต้องรีบเดินทางกลับบ้านเหมือนกันเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบายครับ